สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพื้นที่ปลูกข่าของคุณณัฐยานะครับ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกแปลงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งงานนะครับ ให้ผลผลิตมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งตันนะครับ เป็นข่าสวยๆนะครับ ข่าตาแดงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ได้ตลอดเวลานะครับ